สวัสดีครับพี่น้องครับจบลงไป ครับ แบบสวยงามนะครับสำหรับมินิคอนเสิร์ตวันที่สองนะครับพ้อกันอีกเที่ยนึงครับวันที่ยี่สิบ ห้านะพี่น้องครับอยู่ อุทัยธานี นะครับ ป๊าดคนหลายคักหลายนี่ ฮะ
เต้นตั้งแต่เริ่มจนว่าจบแม่
ครบสูตรอีหลีจ้างร้อยเล่นล้าน ครับผม ครับผม เอาบีถือนี่เนี่ยไปถ่ายรูปกับเซียวจากบาทก่อนสั่นเพิ่นว่าเซียวกับเซียวเอา
มีเสียวทุกงานเลยเนาะครับเนาะ
ถ้าเขาบ่เปิดเผยอายุเพิ่นก็สิบ่ได้เป็นเสี่ยวเฮาได้เนาะจ้าเนาะ
แสดงว่าเพิ่นเฒ่าแล้วมันว่าเพิ่นเคยมีเสี่ยว
จังพี่ต้นนี่เปิดเผยอายุแล้วเพิ่นก็สิเอิ้นเสี่ยวแล้ว
ยอด โอ้ยพออีแม่จากบ้านฟ้าใสบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งก็มานะครับ เอากลับไปบ้านไปพักผ่อนอีก สองสามมื้อนะครับ ฮะบ้านให้เลี้ยวอีก
พี่ที่สาว
แม่นผู้ใดจะเต้นให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวร้อยเดาไปเนาะ แล้วดนตรีซ่าๆกันเดาได้เนาะ ว้าวเต้นซ่าๆไปดิร้อยเดาให้ร้อยเดา
ในรถแต่เย็นช่วยๆแล้ว
นี่นี่
ทำน้ำผิดเนี่ย
บ่ได้มันว่าจะอยู่ได้นะจ๊ะ
แม่หน่อยมีมีกิ๊กบ่
บินกลับแล้วก็บินมาใหม่
แต่บ้านมีมีกิ๊กบ่
ฮะ
ให้อีหลาเช่น
นี่จ้า
จ้าขออนุญาตขอรองเท้าก่อน
ขออนุญาตถอดเกิบแป๊บนึง
เพราะว่า
ถนนสายซาน
ใส่บูทปานอยู่เมียงนอก
ถนนสาย
อากาศว่าสั่น เดี๋ยวหลานจะไปเอาลูก
เสีย
เอาไว้เสือ
ถามไว้เสีย
แม่เมื่อน่ะแม่ไปเปิดกล้องแม่ตื่นแม่ว่าจะเป็นงู
ผู้หลาม
กุหลาบ
ใจเกิน
เบบี
เปิดกล้อง ค่ะเบิ่งลืมไปลืมไปว่ามันมีเกิดอยู่ในหันนะ เอ๊ะมันกอง
อุ๋งอิ๋งก็จะเดินทางกลับศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ พ่อกันอยู่อุทัยธานีวันที่ ยี่สิบห้า อีกแค่นึงพี่น้องตามให้กำลังใจกันได้ครับ
เรายังไม่ถ่ายรูปมาอะไรน้อยอ่ะ
ต้องให้เหตุการณ์บ้านก่อนเจ้าค่อยย่างมาหา เพราะว่าเขาจำไม่ได้ จำได้ว่าอยู่สิบหกอยู่ข้างบ้าน ลูกน้ำผู้สาวขาเลาะ เพิ่นว่าเจียวเนี้ยกินไปให้ท่านนี่
สิปิดร้านเลยวันที่ยี่สิบหก
แม่นบ่
ปิดร้านตอนรับ
อยู่อิหยังเกาะมองเรียน
อยู่ตลาดห้างเล่ค่ะ
ตลาดฮังเล
ใช่ค่ะอยู่ปากเอิ่มเส้นเดียวกับบ้าน
ฮังเลดูหนังบ่
ห้างเล่เรือ
เตี๋ย ฮังเลดูหนัง
เส้นเดียวกันกับบ้านเก่าแต่ว่าเลื่อยขึ้นมาทางอำเภอพันทอง
โอเคเดี๋ยวเจอกัน ยี่สิบหก ส่วน ยี่สิบห้า เราไปอุทัยธานีก่อน
ไปเซเว่นมาเหรอ
ครับผม
เด้ไม่ใช่เซเว่นปตทเด้
ฟ้าใสมาบ้านฟ้าใสมา
โอ้ยเต็มหน้าเวที
เพิ่นไปฟ้อน
ว่าเป็นเซเว่นปตทเด้ เซเว่นพี่เด้เดี๋ยว
โอ้ยพ่อห้างบ้านฟ้าใสมา นั่นลี่อยู่นี่
โอ้ยรถก็เลยสิโซนเพื่อนเบิ่งดูเพิ่นหัวอีก
เมื่อเมื่อไหร่
ใส่ละพ่อกบอยู่ใส่จ้ะ
พอกบกำลังยางมาพุ่นเห็นแล้ว
เดี๋ยวสิไปเซ็ตเดี๋ยวสิไปเซ็ตรถซอย
ว่าแม่นได้ลูกกับผู้สาวหลายแล้วบ่จ้า พ่อไป
มันนี่บ่มีมันนี่ไกล ไปไกลเกินนี่เลยคนไปในคนอยู่ไกล
แล้วเป็นยังต้องมาหลบหลบลีลีพ่อไม่หน่อยพ่อเข้าใจ
ผู้ใดสิไปแต่ปั๊บปั๊บเลย เปลี่ยนหรอรถยางแตก
โอมบลมโตย โอมบลมโตย
อหย่างปิ้งปิ้งก่อน
ได้ผลเด้อคาถานี่
อหย่างปิ้งปิ้งก่อน
คาโลปิ้งปิ้ง
บังโลปิงบังกะโลปิง
บังกะโลสังกะโลปิ้งปิ้ง
ไม่น้อยเซเว่นนี้ เซเว่นนี้ บ่เบิด มังคาโลปิ้งปิ้ง
มามา
เอาละค่ะเบิดสีสกิน
เมื่อคืนน้ำกดไปยังบ่พอ
ซื้อซื้อมาให้ไหม สิแบ่งแต่ว่าสิซื้ออันไหมให้
เงี้ยน่ะ
ปนนไปบ่
ไป
บ่บ่เป็นหยังก็สิอยากซื้อให้ไหมว่าอันนี้มันเป็นสีมันบ่ซ้ำกันกับ
ไม่มียีรักพาโต
ลักขึ้นรถไปน้ำ ลักเอาขึ้นรถไปน้ำแม่
แม่นอย่างนอกบาทเลย
จะไปซื้อให้ไหมดอก
ญาติแก้วน้ำกัน ญาติแก้วน้ำสิ้นจัน
หาเบิดประเทศไทยอีหลี
เอา
เอาไปผู้เดียวเลย
ไปเซเว่น
ไปเซเว่นไหนเฮาก็ถามเพิ่นว่ามีบ่มี
บ่มีบ่มี
เดี๋ยวเฮาซื้อให้ไหมอีหลี
นั่นแหละอย่าเอามาอวดเขาหลายเป็นได เอามาอวดเพื่อนนี่
นั่นเห็นบ่
คาราปิ้งปิ้ง
ยังบ่จบอยู่เลยมาแบ่งกัน
อุ้ย คุณแม่ แม่ได้เสียอย่างงามเลย
พอนนท์เห็นแม่ขาวๆสวยๆแน่ก็ได้
ไปอยู่ใกล้ๆแม่ก็เบิ่งเบิ่งไปถ่ายรูปแม่ไปหน่อยถอยโอ้ย ใครไปโอ้ยคุณแม่
ว้ายเพิ่นมากับพ่อว้าย
พูดล่ะคุณแม่มือกล้องพูน่า พูน่า
เพิ่นมากับพ่อว้าย ว้าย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 
คุณแม่เฝ้าเท่คุณแม่
นี่แม่นี่นี่นี่แม่คือกัน
อันนี้เพียคุณแม่อยู่พี่
คนดูแบบ
สวัสดีครับ
นี่ เอฟ ซี เลยตรงนะนี่
แมน
เจ้าจะเบิ้งอยู่นี่มีแต่เสียนุ่นกับแม่หน่อยเท่านั้นเด้
สุดยอดครับ
อุ๋งอิ๋งนะนี่
ครับ
บ่ตามมาเอาแบตเบิด
เบียดเบิดโอ้ยไป
ทาย
แม่
ทายจนเต็มนี่
โอ้ย จักยังเป็นยังพี่น้องครับม้วนไหลหลังเวที ครับส่งอุ๋งอิ๋งขึ้นรถกับศรีสะเกษนะครับ
นี่เดคอน คอนพ่อไพโรดมีค้อนใช่ไหมคะ
เฮ็ดยังไง
แต่ไม่ใช่ค้อน ค้อนเล็กก็ไม่ได้ ถอดล้อก็ได้
มันต้องเอาเล็กแป๊บมันต้องเอาเล็กแป๊บ
เอาคือได้พ่อยังได้อยู่ ไปทางปากซอย อ้าวได้เซ็นแล้วบัดนี้
ลูกเขียนไว้เด้อเนี่ยลูกลูกเขียนไว้แล้วนั่น
เอาเราไปเทื่อมีคนดึงมา
เฮ้ยนี่เดี๋ยว
ไปเป็นการให้ลา
ไทยไว้ไทยไว้นี่นี่นี่ไทยไว้นี่บ้านรถ
ไป ไปเลยเราผู้ใดเราจะไปเบิ่งลานาไปที่มันเทื่อลาหัวซักมาให้จังไดล่ะพ่อ
ไปได้เนี่ย
นี่
จับได้บายได้นะคะแต่ห้ามดึงนะคะ
บังกะโลปิงปิง
ช้างเราไปได้ร้องเพลงหลายมือได้บัด พอสิขึ้นหัวหลายได้บัดนี้
นั่งกระเป๋า
หลักฐานน้ำมือเลยหลักฐาน ไปมันสโลปิ้งปิ้ง
นี่เต็มหลังแค่เท่าวันนี้ บังกะโลปิงปิง บังกะโล
เขาแก่งอ๋อรถผมจอดเบิ่งมา
นี่ได้มันสโลปิงปิง
ยังมาอยู่คนบอกใส่คลิปว่าเนี่ย
โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่ครับขออนุญาตเดินทางครับพ้อกันวันที่ ยี่สิบห้า อยู่อุทัยธานีนะครับ พี่น้องครับ
หนึ่งสองสาม
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่ครับ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับผม